คลิปนี้ผมตัดต่อน้อยมากนะคนดู ไม่มีเวลาตัดจริงเว้ย ติดโปรเจกต์อยู่ เดี๋ยวจบที่นี้ไปผมกลับมาขยันแล้ว โอเค วันนี้ผมจะมา react วิดีโอ ที่ท่านผู้ชมได้ส่งให้ผมตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คลิปเลยนะคนดูเพื่อได้ชิงนมรางวัลวาเลนไทน์มาดูกันว่าคลิปนี้ใครจะได้ความรักจากผม และก็นมของผมด้วย หลักๆก็เป็นความรักของผม โอเค เราเริ่มดูคลิปแรกเลยเลยดีกว่า ไหนดูซิ
ผมรักพี่นะครับฟู
พี่ก็รักน้องเหมือนกันครับ แต่ยังทำให้ผมเขินยังไม่ได้เลยว่ะคนดูงั้นอันนี้ดีกว่า
สวัสดีครับพี่แบ๊กสุดหล่อผมเลสเองนะครับ วันนี้ผมอยากได้นวมวันวาเลนไทน์ครับ ผมขอหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมพี่แม็กสุดหล่อ
เฮียกูเอ็นดูอ่ะคนดูคนเนี้ย เดี๋ยวดูต่อ
ในเมืองมีแต่ตึก แต่ในใจผมมีแค่พี่แม็กคนเดียวนะครับ
เชี่ย
รักนะครับ จุ๊บมั่ว
เชี่ยคนดูให้ตายสิไม่ให้ได้ไงอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรอันนี้ผมเก็บไว้ในใจก่อนเก็บไว้ในใจก่อนโอเคเหลือทั้งสองคลิปคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดเยอะนะเพราะว่ามันมีแค่สี่คลิปอะนะไหนดูสิ
ถึงพี่จะสุ่มของในเกมได้อะแต่พี่ก็คงเคมใจเขามาไม่ได้หรอกนะพี่นะ ยอมรับซะเถอะ
ขออีกรอบ
ถึงพี่จะสุ่มของในเกมได้อะแต่พี่ก็คงเคมใจเขามาไม่ได้หรอกนะพี่นะ ยอมรับซะเถอะ
พูดแนวทิมแทงกันซะแล้วคลิปสุดท้ายแล้วผมหวังว่าจะสูสีกับน้องเลได้อยู่นะมาเริ่ม
วันนี้เราจะมาเข้าเกมนะครับเอ้ยเกม
หืม
Untitled Box Game นะครับเอ้ยไม่ใช่ Boxing
น่ากลัวนะเนี่ยน้องเกมอะไรวะไอเทนบ็อกซ์เกย์อ่ะไหนดูต่อ
เอ้ยเอ้ย
อือหือเจอคนหล่อซะด้วย
สลอดนี่ว่าเนี่ยเอ้ย
อืม
โลนนะเอ้ย
เอาซะผมเริ่มกลัวแล้วนี่
เข้าเซลฟี่
น้องเขาเป็นแบบน่ากลัวมาก
A few moments later.
ตอนอยู่ในไลฟ์ผมเขาจะถวายให้ผมอย่างเดียวเลยโอ้เสียงโคตรดัง
ดังเว้ย
ดังจริงน้องโคตรดังเลย
คลิปนี้จะส่งความเกย์ไปหาพี่นะครับขอนมวาเลนไทน์ได้ไหมฮะ
อืม มันได้กลิ่นอะไรเหลือง
นะนะนะเดี๋ยวผมตอกพี่เป็นรางวัล
ๆฮะใช่หน้าผมเป็นงี้เลย <laughs> มีเสียงนกเสียงกาด้วยอ่ะน้องเก็บทุกหยดเลยวะเนี่ย
ได้ไหม
Boy, what the hell, boy?
นมนี้สวยนะแต่นมหัวใจสวยกว่าจะได้ส่งความลับไปให้พี่ไง
อืม เฮ้ยน้องนี่ก็เอาสุดตลอดเลยเกย์อยู่ในสายเลือดเลยนะเราอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย เสียดายด้วยน้องรัก พี่ไม่เขินว่ะแต่พี่แบบพี่พี่กลัวแทนว่ะน้อง ดูไป <coughs> ดูไปขนตุ่นลุกไปน้อง แต่ไม่เป็นไรหรอก เอ็งได้นมตั้งเยอะแล้วในไลฟ์พี่อ่ะ เอาจริงนะผมที่ผมรู้สึกเขินที่สุดจะเป็นของน้องเลสนะเดี๋ยวผมให้ดู
สวัสดีครับพี่แม็กซ์สุดหล่อผมเลสเองนะครับ วันนี้ผมอยากได้นวมวันวาเลนไทน์ครับ ผม
ดูดิโคตรเอ็นดูอ่ะเขาน่าเอ็นดูอ่ะดูดิ
ขอหน่อยได้ไหมครับได้ไหมพี่แม็กซ์สุดหล่อในเมืองมีแต่ตึกแต่ในใจผมมีแค่พี่แม็กซ์คนเดียวนะครับ รักนะครับจุ๊บมั่ว
กดไลค์เลยกดไลค์ เชื่อเขินจริง ผมไม่รู้เขินหรือเอ็นดูนะแต่ผม เชื่อได้ได้ ผมชอบอันนี้สุดแล้วคนดู ส่วนใครที่ไม่ได้ก็อย่าเสียใจไปนะคนดู ร่วมกิจกรรมสนุกสนุกเฉยๆอย่าซีเรียสนะโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละเจอกัน ส่วนไอเตอร์เดิลบ็อกซิ่งถ้ามันอัปเดตขึ้นมาดีขึ้นอ่ะ อัปเดตดีขึ้นจริงนะ ผมอาจจะมีโอกาสกลับไปเล่นได้ จริงๆใจผมก็ยังไม่ move on แหละ แต่ผมก็ไม่อยากเล่นแล้วเพราะมันเล่นแล้วหัวเสีย ผมขอคุยอีกเรื่องหนึ่งภายในทีนี้โปรเจกต์ผมใกล้จะจบแล้ว ถ้าจบอาทิตย์นี้ไปผมสัญญาว่าผมจะลงคลิปบ่อยๆ ผมจะตั้งใจลงคลิปเลยคนดู จะตัดต่อให้แบบดีที่สุดอะไม่เหมือนคลิปเนี้ย คลิปนี้ผมแบบผมไม่มีเวลาจริง เจอกันครับคลิปนี้ see you again เจอกันครับ